สวัสดีครับ ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม รับชมทุกท่านมาตามกันต่อ กับแนวทางลาวสามัคคี เมื่อวานวิ่งรูดเข้า ไปตามกันเลยครับ วันที่ 16 เดือน 7 2568 วันนี้ชุดวินได้เลข 61,784 เลขเด่นวิ่งรูด ผมให้ที่เลข 6 กับเลข 1 จับคู่ให้ 3 ชุด 17 18 13 ตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ 481 ใครต้องการเพิ่มเติม จับเอาได้ในชุดวินนะครับ ไปกันต่อที่สามัคคี VIP วันนี้ชุดวินได้เลข 83,456 เลขเด่นวิ่งรูด ผมให้ 8 กับ 3 ผมจับคู่ให้ 3 ชุด 3 4 3 5 3 6 3 ตัวผมจับให้ชุดเดียว 463 ใครต้องการเพิ่มเติม จับเอาได้ในชุดวินนะครับ ไปกันต่อที่ลาว VIP ลาว VIP ชุดวินวันนี้ได้เลข 89,012 เลขเด่นวิ่งรูดได้เลข 8 กับ 9 เน้นพิเศษให้เลข 9 เน้นให้ 9 ระวัง 6 นะครับ จับคู่ให้ 3 ชุด 90 91 92 ชุด 3 ตัว ผมจับให้ชุดเดียว ได้เลข 972 ใครต้องการเพิ่มเติม จับเอาได้ในชุดวินนะครับ ครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนำผลที่ออกมาคิด วิเคราะห์หาเลขเด่น การนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ